ดึงรถ ถ้าเข่งออกก่อนนะ มันสิครบมือได้ เอาออกรถเธอ ดึงรถ ใส่หมองเอากระปูหน่อย ไปแกงใส่หน่อไม้ พี่น้องเอ้ย เอาหน่อไม้มื้อแกงกินเช้าพี่น้องเอ้ย หน่อไม้สังไพร ยังมีอยู่บ่ ได้แล้ว มันน้อยได้ก็บ่เอา ไปเอากอไม้ไป
บ่าวเขียวกำลังเผาหมากดินไม้พี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้
ปิ้งกะปูนำ
ปิ้งกะปูนำ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีแน่ละ สบายดีลุงป้าเฮาแน่ สบายดี ถ่ากินเข่งกะปู ถ่ากินก้ามกะปู ให้พ่อ ให้พ่อ ให้ เกะ บ่ฟัง มันยังวะ <laughs>
ปี
ฮ้อน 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 ให้เอิ้น ให้เอิ้น นี่ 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 เอิ้นไป เอิ้นแกให้อยู่หั่น
เจ้าหัวพื้นสิ
สุกแล้ว มันสุกแล้ว ยังไม่เดือด
เผามักลิ้นไม้ นี่ก็คือแกงหน่อไม้ที่บ่าวเขียวกับน้องต่ายไปเอาอยู่มื้อหน้าพี่น้อง ซึ่งก็แกงได้เรียบร้อยแล้ว หน่อไม้สดๆ ยานางเข้มข้น อันนี้ก็ตักใส่ถาดเรียบร้อย นี่ก็คือจ้ำกะปูพี่น้อง จ้ำขี้ปูน้องกีกับ กะปูนาโตบักใหญ่ กีกับกินกะปูพี่น้อง มอบให้เพิ่นเลย เออ ปู นี่เพิ่นจับให้เบิ่ง ปู ปูบ่ล่ะ เออ ปู กินลูกกิน
สบายดีพี่น้อง
สบายอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้า เช้าอยู่หั่น ประมาณ 11 โมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้
ทุกคนกินข้าวแกงหน่อไม้เด้อ
เออ หมดแล้ว พี่น้อง ไป
นี่เอา
เอาผักข้างหลัง
นี่พี่น้อง หมากลิ้นไม้
เนาะ
ตัวป้วนหันกินกะปู เอาผักของจะเอาเนาะ
เอาจานลงเลย
นี่ผักอีหีนแล้วเนาะ
อยากกูมูเป็นมากินใหม่ กินกับป่นกับปูแห้งแซ่บเลย
ยานางเข้มข้นเนาะ เอาสัวผู้แนมบ่เห็นแกะ แกะแห้งสิบะ
แกะปูอะไรวะ
แกงหน่อไม้ยามเที่ยงเนาะแซ่บ มามา มามากินข้าวแล้ว ครับพี่น้อง ไปกินหลังกล้องเอา มีบอลหนังพี่น้องร้อยมา
ขากล้องสั่นดีๆ
ให้บรรทัดกินหลังกล้อง มากินข้าวพี่น้อง ข้าวเช้ากว่า11 โมง ซ้ำลงอนามัยซ้ำแกง ตอนเช้าไปเฮ็ดเวียก ครับ
มันเยอะกับปู
เออน่ากับปูครับ
เจาะสิเบิดแล้วให้เอ้ยวะ สลัดแท้ พ่ออย่างเงี้ย
มันเลย
แซ่บ
อืม มัน แจ๊บ
กระปูในมองมันก็ลาย
ไอ้นะบุ๊
บ่ได้เอาจักโต ค้านพิ
มันก็มัน
มีปูบักเดือ
ในกูเดือหันละลาย
ญาติจะกินนะ ฮะ มันไม่เอาเอ้ย
แห
กับก็มาแซ่บกับว่า
เป็นหมูเป็นแซ่บ
แซ่บ
<laughs> กินแต่กาบใหญ่มันแล้วเพิ่น
แซ่บครับว่า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าแล้วก็ ช่องแม่น้องเกดนำเด้อแล้วก็ขอต้อยฝากช่องไหม
ต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าฝาก FC ติดตามด้วยเด้อจ้า
คลิปนี้ก็ว่าสบายดี
สบายดีพอไม่กินมา